ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ สามสิบสอง นะครับ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ มี ประเด็นที่เสร็จสิ้นและดำเนินการภายในสัปดาห์เนี่ย ประมาณ หกเจ็ด หัวข้อด้วยกันนะครับ เรามาดูกันทีละหัวข้อเลยนะครับ หัวข้อปกตินะครับ เป็นการตรวจนับสินค้า Viva Virgo แล้วก็ Double Dose รวมถึง Dolphin นะครับ และและตอนนี้ก็มีสินค้ามาดามโอลี่นะครับ ที่ลองแพ็คเป็นแพ็คแล้วนะครับ พร้อมนำส่งให้กับ ที วี Direct ดังนี้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ เรามาดูตัว Viva กันก่อนนะครับ Viva นะครับณ ปัจจุบันนะครับ ยกมาจากสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบสอง กล่องนะครับ ในสัปดาห์นี้เราขาย ไปทั้งสิ้นนะครับ เราขายไปทั้งสิ้นนะครับ หกร้อยสิบ กล่องและแจกฟรี สาม กล่องนะครับ มีสินค้า ดังนั้นมีสินค้าออกไปทั้งสิ้น หกร้อยสิบสาม กล่องนะครับ แบ่งเป็นนะครับ ส่งไปลาวเนี่ย ห้าร้อย กล่องนะครับ ขาย หนึ่ง ชิ้นนะครับ ได้ หก กล่องนะครับ ขาย สอง ชิ้นได้ แปด กล่องนะครับ ขาย สาม ชิ้นได้ ยี่สิบสี่ กล่อง และขายแบบยกโหลได้ เจ็ดสิบสอง กล่องนะครับ ได้รับเงินทั้งสิ้น สี่แสนสี่หมื่น หกร้อยหกสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีการส่งให้ตัวแทนร้านนะครับ ฟรี สาม กล่องด้วยกัน ทำให้ณปัจจุบันมีสินค้า Viva อยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบเก้า กล่องนะครับ โดยเมื่อเราขาย Viva แล้วมันจะมีสินค้าของแถมนะครับ แนบไปด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุซึ่งณอาทิตย์ ในสัปดาห์นี้เราเริ่มนับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะครับ มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ณวันที่ สิบเจ็ด มีสินค้ายอดยกมาอยู่ที่ แปดร้อย ยี่สิบสอง กล่องนะครับ ณเรามีการนำวีว่า Double Dose ออกจากสต็อกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กล่องนะครับ มากที่สุดก็คือไปแม่อุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่องนะครับทำให้ณปัจจุบันมีสินค้า Double Dose อยู่ที่ หกร้อยหก หกร้อยห้าสิบเอ็ด กล่องนะครับ ก็ณปัจจุบันเราดำเนินการ จัดทำกล่องใหม่เนื่องจากเรามีการย้ายนะครับ ตัวละตัวบริษัทที่ทำตัวกล่อง Double Dose นะครับ ซึ่งตัวนี้กำลัง พูแบบอยู่น่าจะเสร็จสิ้นนะครับ ตอนกำลังดำเนินการอยู่น่าจะทันนะครับ ที่จะนำสินค้า Double Dose เข้ามานะครับ ต่อมานะครับเรามาดูสินค้าต่อไปนะครับ เรามาดูตัว Dolphin กัน ตัว Dolphin นะครับ ยอดยกมาจากสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ แปดสิบสอง กล่อง ในสัปดาห์นี้ขายได้ หนึ่ง กล่องนะครับ ทำให้เหลือณปัจจุบันอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด กล่องนะครับ ได้รับเงินมา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวแป้งดินน้ำมันเวอร์โก้กันบ้างนะครับ แป้งดินน้ำมันเวอร์โก้นะครับ ในปัจจุบันนะครับ ยอดยกมานะครับอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยสามสิบสอง กล่องนะครับ นะครับ เป็นแป้งเบอร์หนึ่ง หกสิบเอ็ดนะครับ เบอร์สอง สามสิบสามนะครับ แล้วก็เบอร์สาม สามสิบแปดนะครับ ในโดยโดยในสัปดาห์นี้นะครับ เราขายแป้งเบอร์สองได้หนึ่งกล่องนะครับ เป็นเงิน เก้าร้อยห้าสิบ บาท ทำให้สินค้าคงเหลือณปัจจุบันเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กล่องนะครับ แล้วก็ทางพี่ปุ้ยได้ขอตัวสรุป ยอดขายเวอร์สินค้าเวอร์โก้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะรายงานในหัวข้อถัดไป ทีนี้เรามาดูตัวสุดท้ายนะครับ เป็นวีว่าเอ้ย เป็นตัวมาดามโอลี่นะครับ ที่แพ็ค ของนะครับ เพื่อจะส่งให้กับตัวทีวี Direct นะครับ เราทำไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ต่อมานะครับ เป็นการตรวจสอบการใช้รถยนต์นะครับ ประจำบริษัทนะครับ โดยมีน้องนุ่นนะครับ กับน้องเมย์นะครับ เป็นผู้รับผิดชอบ ส่วนการตรวจนับสินค้านะครับ มีน้องเต้ยนะครับ เป็นผู้รับผิดชอบ ต่อมานะครับ เป็นการจ่าย incentive ตรวจสอบนะครับ incentive ของ Viva แล้วก็ incentive ของตัว มาดามโบลี่นะครับ รับผิดชอบโดยน้องนุ่นนะครับ ณ ปัจจุบันสัปดาห์นี้ที่ผ่านมานะครับ มาดามโบลี่ขายได้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวของ Viva นะครับ รับไป สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตรวจสอบแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับเป็นการ ตรวจสอบนะครับ ค่าคอมเพิ่มเติมนะครับ ของประจำเดือนสิงหาคมนะครับ โดย เรามีการประชุมเพื่อกำหนดเงื่อนไขราคาพิเศษนะครับ กับ Marketing แล้วก็ ทางบัญชีไปเมื่อสัปดาห์วันพฤหัสนะครับที่ผ่านมานะครับ โดยเรา จะทำการตั้งตารางนะครับ เพื่อจะควบคุมราคาพิเศษของแต่ละลูกค้าแต่ละเซลล์แบ่งแยกนะครับ ตรงนี้ส่งมอบหัวข้อเรื่องนี้ไปให้กับทางพี่ตีกับน้องนัทแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรอดูว่าเขาจะทำกลับมาอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของการสั่งซื้อ สั่งใบสั่งซื้อนะครับ กล่องของ Double Dose นะครับ ตรงนี้ได้ให้น้องเต้ยนะครับ ประสานกับทางเซลล์ฝั่งตัวโควิดนะครับ เพื่อจะเอาแบบมานะครับ แล้วก็รวมถึงในส่วนของตัวบริษัทใหม่นะครับ น่าจะทราบผลภายในวันนี้นะครับ ว่ายังไงนะครับ ต่อมานะครับเป็นการสรุป ตัว ผลประกอบการนะครับ จนถึง อของ โปรแกรมกินโปรนะครับ จนถึงเมมที่ ศูนย์สี่ศูนย์ ไปแล้วนะครับ และส่งมอบให้กับทางพี่อ้น แล้วก็ทางพี่ก๊อฟไปเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมานะครับหัวข้อสุดท้ายนะครับ เป็นการปรับปรุงนะครับ Weekly Report นะครับของคาสิโนไม่ว่าจะเป็นตัวบอลบุรีนะครับ เป็น พี ซี ซี หนึ่งหกแปด แล้วก็สุดท้ายคือวัดดวงผม ปรับปรุงแล้วก็ส่งมอบให้กับทางพี่ก๊อฟไปที่เรียบร้อยแล้ว หากติดขัดยังไงนะครับพี่ก๊อฟแจ้งเมลกลับมาได้เลยนะครับ ส่วนงานที่ต้องดำเนินการในสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวการตรวจสอบเงินเดือนนะครับ ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ ก็รอทางเอกสารจากทางพี่อุส่งมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือภาพรวมของหน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับ ประจำครั้งที่ สามสิบสอง ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ